สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปแนะนำการใช้งาน H ห้า Smart Security ผ่านสมาร์ทโฟนนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้เป็นตัว Android หลักการทำงานคล้ายๆกันครับผม เริ่มต้นก็คือเข้าหน้าจอหลักที่แอป Smart Life นะครับ กด Login จะทำการล็อกอินครั้งเดียวนะครับ ครั้งแรกครั้งเดียว เลือกประเทศครับ จากนั้นก็พิมพ์รหัสนะครับ พิมพ์ username password ที่ได้รับจากสำนักงานใหญ่ กดล็อกอินเข้าไป หน้าแรกก็จะเป็นหน้า Home นะครับ ก็คือหน้าที่มีชุดอุปกรณ์ Smart Security Panel อยู่ หน้าที่สองนะครับ แท็บที่สองด้านล่างกดปุ่มนี้เป็นปุ่ม Scene นะครับ ก็จะเป็น Automation แล้วก็ชุดคำสั่งต่างๆนะครับ ตรงนี้เราไม่จำเป็นต้องไปยุ่งมันนะครับ Smart อุปกรณ์ที่เรามีอยู่ไม่ได้รองรับนะครับ ตัวนี้ก็ผ่านไป อีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือปุ่ม Me ครับ ตรง Message Center ก็จะเป็น notification ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ เป็นภาพรวมทั้งหมดสามารถเลื่อนดูได้ โอเค ต่อมาเราจะเข้ามาย้อนกลับมาที่หน้า Home นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการควบคุมตัว H ห้า Security Panel นะครับ ก็กดปุ่มนี้มาครั้งแรกมันจะขึ้นมาให้ถามว่าจะให้ทำ notification test หรือเปล่า ให้กดนี้นะครับ ดีๆนะครับกด don't show again นะครับ แล้วก็กดปุ่ม test แล้วก็กดปุ่ม next แล้วก็กดปุ่ม done โอเค เรียบร้อย การใช้งานครั้งแรกอาจจะมีการโหลดนิดหนึ่ง นี่คือหน้าจอหลักของตัว Smart Security Panel การใช้งานก็ไม่ยากอะไรครับ ก็เหมือนกับตัว Panel ตรงนี้ได้ตรงนี้เลยนะครับอ่าถ้าสมมุติเราต้องการที่จะกด away นะครับ หรือออกจากบ้านแล้วก็กดปุ่มกด away ครับ
Security system activation countdown. Please exit.
notification ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ หรือถ้าเกิดเราต้องการกด disarm แล้วก็กด disarm ได้เลย
Disarmed.
โอเค history record ก็จะแจ้งสถานะเอ่อ log ต่างๆ รายงานนะครับว่ามีสถานะเป็นยังไงบ้าง หรือแม้กระทั่งเราอยู่เอ่อเราต้องการความช่วยเหลือก็ยังสามารถกด เอส โอ เอส ตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน ก็จะไปดังที่ตัว alarm ด้วยนะครับ กดเช็ค แล้วก็กด alarm remove เพื่อให้มันหยุด
Disarmed.
โอเค ส่วน accessory ตัวนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับมันนะครับ นี่เป็นในฐานะของผู้ใช้งานตัวนี้เป็นเรื่องของการตั้งค่า รวมถึงการตั้งค่า setting ตรงนี้ด้วยนะครับ โอเค ทีนี้ถ้าสมมุติเกิดเหตุการณ์ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ สมมุติว่าผมกด เอส โอ เอส เป็นการแจ้งเตือนจาก หรือว่าผมกด เอส โอ เอส ขึ้นมานะครับ จำลองเหตุการณ์ว่ามีเหตุฉุกเฉิน หรือว่า alarm มันดัง หน้าจอจะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรากดปุ่มเช็ค และกด Alarm Remove
Disarmed.
มันก็จะหยุดไปนะครับ ทีนี้ลองใหม่ถ้าสมมุติเผลอเรากดไม่โดน เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ กดปุ่ม เอส โอ เอส และเราไม่ได้กดปุ่มเช็ค เราดันไปกดปุ่ม X ตรงนี้นะครับ ก็เข้าไปที่ Alarm Remove
Disarmed.
โอเค และสุดท้ายนะครับ เมื่อกี้มันจะมี Alarm Remove กับ Alarm Silent ต่างกันยังไง เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูอีกครั้ง เช็ค กด Alarm Silent มันจะหยุด Alarm เฉยๆนะครับ แต่ว่าตัวรายงานมันยังรายงานว่ามี Alarm อยู่นะครับ ก็ให้กด Alarm Remove อีกครั้งหนึ่ง
Disarmed.
การใช้งานตัว H ไฟว์ Security Panels ผ่านสมาร์ทโฟนก็จะมีดังนี้นะครับ ขอบคุณครับ